สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิว รีวิวทำไมวะ คนน่าจะเห็นกันหมดแล้ว Nintendo Switch สอง คือเพิ่งจะไปซื้อมาเดี๋ยวจะมาลองเล่นทดสอบด้วยตัวเองนะครับว่ามันเอ่อเอามาเล่นเกมโปเกมอนเนี่ย แล้วมันจะสนุกแค่ไหนนะครับอ่ะขอแกะก่อนสดสดร้อนร้อนๆผมซื้อศูนย์ไทยนะ จากซินเน็กนะครับ คือผมอยากให้ซื้อศูนย์ไทยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าอยากให้มันมียอดจากประเทศไทยนะครับผมว่าเดี๋ยวเรารีวิวเป็นตัวในเกมเลยดีกว่านะครับ ตอนเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ เราจะสามารถถ่ายโอนข้อมูลจาก Nintendo Switch เครื่องก่อนหน้าของเราได้นะครับ ระบบได้อธิบายไว้ง่ายมากๆนะครับ ก็ทำตามระบบไปไม่มีปัญหานะครับโปเกมอนทั้งหมดของผม ไฟล์เซฟเกมต่างๆของผมก็อยู่ครบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Pokemon Violet นะครับ แล้วก็เล่นในเครื่อง Nintendo Switch สอง เห็นเขาว่านี่คือของแท้ ไหนลองดูซิ เออ อันนี้โหลดเร็วขึ้นป่ะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าปกติมันจะโหลดเร็วแค่ไหน โอเค ผมจะต้องไปตรงจุดที่โปเกมอนมันเกิดเยอะๆป่ะ ไหนดูซิ นี่ต้องตรงนี้เลย ต้องทะเลสาบตรงนี้เลยถึงจะรู้กัน อุ้ยโอ้โหโหลดเร็วนะ โหลดเร็วนะ ไปบิโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวกันนะ ไม่ใช่แค่ลื่นๆ ไม่มีกระตุกนะ โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้โห ของแท้ต้องตรงนี้ ในจอมีโปเกมอนอยู่กี่ตัว ดูฮะ อย่าเพิ่งมายุ่งกับพี่ได้ไหมครับน้อง พี่กำลัง enjoy กับโลก โอ้โห มันมันคือแบบให้ feeling ของโลกโปเกมอนมากขึ้นเยอะอ่ะ คือถ้าเป็นถ้าเป็น Nintendo Switch หนึ่งอ่ะ มันเห็นแค่แบบประมาณ ห้าหก ตัว ไม่ถึงสิบตัวแน่ๆ เอออ่ะไหนไหน เอาหน่อยเด้เออ อ่ะ ลองนิดนึง ไอ้นี่มันปลาพลังจิตเนอะโอ้โห คือระยะสายตามันเห็นแบบไกลขึ้นเยอะมากนะครับ ไกลขึ้นเยอะมาก ผมสู้ตัวเทรัสทัลแล้วผมก็จะแปลงเทรัสทัลด้วย วุงวิงนะ วุงวิงนะ นี่ นี่ไม่มีกระตุก โอ้โห เออเออเออ เออ นิ่งๆเลย นิ่งๆเลย พี่เอาบ้าง พี่ พี่เอาบ้าง พี่เอาบ้าง พี่ขอเล่นบ้าง เชดโอ้โห เราเล่นอะไรกันมาครับ สามปี โอ้โห พระเจ้าช่วยสวยจริงลื่นจริง ไม่ไม่มีสะดุดเลยอ่ะ แบบเนียนกริบเลย เออเนียนกริบจริงๆ พระเจ้าช่วย อย่างชอบ โปเกมอนเอ่อเจนหน้าผมบอกเลยว่ามันจะโคตรสนุก เออถ้ามันลื่นขนาดนี้บอกเลยว่ามันสนุกมากๆ อยู่ในซาฟารีอ่ะโอ้โหดูพระเจ้าช่วย โคตรดีโอ้โหเราลื่นมากฮะ เราลื่นมากฮะ คือถ้าถ้ามันขนาดนี้จะใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรแม่งใส่มาเลย นั่นตัวอะไรอย่างกับฮิโตคังเงะใช่ป่ะ อ๋ออ๋อซูชิเหรอน้องซูชิเหรอ นี่ดูดิมันมันเหมือนอยู่ใน ซาฟารีจริงๆอ่ะ เหมือนได้เกมโปเกมอนซาฟารีใหม่มาไอ้บ้าเอ้ย เราต้องลองไปลง rank สักเกมหนึ่งว่ะจริงๆโอเคเรา test ข้างนอกไปแล้วเรามา test ในการ ลง rank ซึ่งจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะเล่นกันเยอะแทบจะที่สุด ในการเล่นโปเกมอน มา อ่า เออ คือแค่ frame rate มันขึ้นอ่ะมันก็รู้สึกดีแล้วนะ เออ นี่ฮะวุ้งวิงเลย พอ เอฟ พี เอส มันเพิ่มขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่าแค่แค่นี้มันก็ทำให้เล่นสนุกขึ้นแล้ว นะครับอะไรต่างๆที่เคยเล่นมาใน Nintendo Switch หนึ่ง มัน เพิ่มระดับความสนุกเข้าไปอีกโดยทันที อ่ะใช้นี่เลยครับแล้วก็ เอาเลย แปลงเลย ลื่นไหลสุดๆ เออ โอ้โหเล่นเพลินอ่ะผมบอกเลยเล่นเพลินทั้งวันอ่ะ นี่เฟรมมันลื่นจัดๆอ่า protect ไป ผม ผมติด Tailwind ก่อนเออ Dazzling Gleam เขาจะใช้ Trick Room เหรอ แหมมีไรดอน Trick Room เลยวะ แต่ผมน่าผมว่าเขาน่าจะ Trick Room แหละเออ เพราะว่าผม ปล่อยมาสองตัวนี้ แต่ผมว่าไม่เป็นไรนะเขาไม่น่ามีท่าตีผมอ่ะ เออ โอ้ไม่ได้ผมทอนเขาไม่ได้ ผมต้อง ตีเลย เออผมต้องตีเลย มาเลยครับพี่มิไรดอน มีหลายเกมเลยนะที่พอเห็นว่าเฟรมมันลื่นๆแบบนี้แล้วผมอยากเอามาเล่น อันหนึ่งที่น่าจะเอามาแน่ๆก็คือ Zelda Age of Calamity ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีภาคใหม่ที่มาใน Nintendo Switch สอง ด้วยแต่เดี๋ยว ผมมีภาคหนึ่งอยู่ เออเดี๋ยวเอานั้นมาเล่น How Play อ่ะ เฮ้ย จัดไปอ้าว Double Kill แหม อันนี้คือเอามา test ให้ดูเฉยๆว่าตอนที่มันอยู่ใน rank เนี่ยภาพมันสวยงามประมาณไหน เออ แต่ว่าชนะด้วยได้ก็ดี <laughs> เหมือนจะชนะด้วยนะเนี่ย จังหวะกำลังได้เปรียบ ความลื่นนะครับ เอ่อต่างๆเนี้ยมันจะทำให้ถ้าคุณเล่นโปเกมอน วี จี ซี อยู่แล้วคุณเอามาลง rank แบบเนี้ยมันจะเพลินๆเลย เพลินๆเลยครับเล่นได้ยาวๆเลย อืม เหมือนเคย ผมไม่ต้องทำอะไรมากแล้วครับผมอัดอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ตีตีไป ไอชา เคย ถ้าเขาใช้เป็นเอ่อ Electro Drift ไม่น่ารอดไม่น่าทนไหว เออ แต่ว่า ตัวของผมที่อยู่ ข้างหลังเนี่ยมัน สามารถเล่นใน Trick Room ได้ดีกว่า อุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าละไม่น่าละเราเราติด Scarf นี่หว่า เอ้ยลื่นๆเลย ลื่นๆเลยฝนก็มา เออฝนมาฮาเฮ โอ้โหติด Scarf แต่ว่ามี Protect อะไรวะเนี่ย <laughs> มีความตั้งใจที่จะเล่นบ้างไหม เออ Origin ดีกว่าครับแล้วก็ เอ่ม ต้อง Wicked Bow ไม่รู้แหละ <laughs> สภาพจะเป็นยังไงบ้าง เออพี่หมีพี่หมี เกมดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับพอเฟรมมันดีขึ้นเนาะ เออ แหมแล้วอุปกรณ์ก็ มันพรีเมียมอ่ะผมผมจับตรง grip เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเออมันพรีเมียมกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ Electro Drift เฮ้ย เฮ้ยพี่ พี่เอาตัวนี้เลยเหรอ ขอสักหนึ่งหมัด อือ แต่ว่าผมผมจะสู้เป้าเจี้ยนยังไงวะ Tailwind หมดแล้ว แต่ยังอยู่ใน Trick Room อยู่ อ่ะต่อยเข้าไป เขาเป็นความมืดนะครับ แล้วผมต่อยเป็นความมืด เอาจริงๆคือผมคิดว่าไม่น่าตายมั้ง คิดว่านะ น่าจะโดนเกมพลิก หรือจริงๆผมอาจจะไม่ได้นำเขาแต่แรก ไป โอ้ย พี่แปลงเป็นอะไรครับ พี่แปลงฮะ เฮ้ยเป็นผี อ๋อ เป็นมืดล้วนนะโอเค โอเค นึกว่าแปลงเป็นผีก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่มันแปลงเป็นผีไงตัวเนี้ย ถ้าอยู่ๆแปลงเป็นผีมานี่ผมโกรธเลยนะ <laughs> อ่าเขาน่าจะ Sacred Sword เฮ้ย อ่า ต่อไปเขาเร็วกว่าผม เออ ผมเปลี่ยนท่าไม่ได้นะ ผมติด Choice เอ่อ Choice Band นะครับ ถ้าเขาใช้ท่าเดิมอ่ะ ผม ไม่ตายนั่นน่ะ เฮ้ย เอ้า ไม่ใช้น้ำแข็งวะ น้ำแข็งมันมีอะไรอ่ะ ถ้างั้นอ่ะ เอากลายเป็นผมชนะเฉยนะเนี่ย เพราะผมมั่นใจผมต่อยเขาตาย <laughs> เกมแรกใน Nintendo Switch สอง ชนะ แบบฉิวเฉียด <laughs> โอ้โห เออ แหมเพลินๆอ่ะบอกเลยทั้งวันได้ทั้งวัน โอเค ยอดเยี่ยม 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 ยอดเยี่ยมมาก ผมมั่นใจว่า Pokemon Legends ซี เอ ที่ ตอนมันออกมามันจะมีแผ่น Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง ใช่ไหม ซื้อเป็นตัว สอง ไปเลย แล้วเล่นใน Nintendo Switch สอง มันจะแบบ เติมเต็มมากๆ แน่ๆ มันมันจะสมบูรณ์แบบแน่ๆ มั่นใจเลยครับ เออ ดูดิดูความลื่นดิครับ มีหลายเกมนะครับที่ผม อยากจะ ลองเอามาเล่น ยังไงเดี๋ยวติดตามกันแล้วกัน ผมอะเห็นคลิปมาก่อนแล้วแหละนะครับ การเล่นใน Nintendo Switch สอง นะครับ ผมก็มั่นใจแหละว่ามันดี วันนี้มีของตัวเองแล้วลองด้วยตัวเองแล้ว ขอยืนยันโคตรดีนะครับ ประทับใจมากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าหากว่า อยากเพิ่มยอดศูนย์ไทยเหมือนกับผม ก็ไปซื้อที่ศูนย์ไทยได้นะครับ ที่สยามพารากอนชั้นสามซินเน็กเนาะเออหรือว่าจะกดสั่งจากออนไลน์นี้ก็ได้นะครับ Pre-order Legend ซี เอ ก็ Pre-order ได้แล้ว กดแล้วกัน confirm ของดีนะครับ จบคลิปแค่นี้แหละ